มาถึงช่วงนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางวิทยุด้วยนะครับไปที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานย้อนหลังกลับไปประมาณสัก
อืม
เดือนหนึ่งได้ที่นั่นมีข่าวว่าพบซากช้างป่าจำได้ไหมฮะ
ใช่
ช้างป่าตัวเบ้อเริ่มเลยตาย แล้วก็เหมือนกับเหมือนถูกชำแหละ
ยังจับใครไม่ได้ใช่ไหม เออ
แล้วก็มีการไปพิสูจน์หลักฐานว่าตัวมันถูกลุมยิงอ่ะด้วยอาวุธปืนอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ยังจับอะไรไม่ได้
อืม
จำได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับ บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ไปหาปลาในอ่างเก็บน้ำบ้านกระหลางนะฮะอยู่ที่แก่งกระจาน เขาชาวบ้านเขาบอกว่านี่ฮะไปพบซากช้างป่าที่ตายแล้วนะฮะ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำนี่นะฮะแล้วก็อยู่ก่อนที่จะถึงจุดที่พบช้างป่าตายเมื่อเดือนที่แล้วประมาณสักสามกิโลคือห่างกันประมาณสามกิโล
อืม
จากจุดเดิมนะฮะ ไปถึงก็ไปพบช้างป่านอนตายอยู่นะฮะ ดูดูแล้วเนี่ยน่าจะตายมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ น่าจะตายมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบวันนี่ฮะสภาพเนี่ยนะฮะช้างเนี่ยถูกตัดหัว นะฮะแยกออกมาจากตัวแล้วหัวกับตัวเนี่ยก็ห่างกันประมาณสักสามเมตรหัวเนี่ยเหลือแต่กะโหลกนะเห็นในภาพนะหัวเนี่ยเหลือแต่กะโหลกเหมือนกับว่าช้างตัวนี้ถูกตัดหัวแล้วก็ถูกถลกหนังหัวด้วยนะฮะ
ครับ
ที่หัวช้างเนี่ยจะมีเบ้างาอยู่นะครับแล้วคุณชัยวัฒน์ก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่า นอกจากมีเบ้างาแล้วหัวช้างหรือกะโหลกช้างเนี่ยมีรูอยู่ด้วยแต่ต้องไปตรวจสอบดูก่อนว่าใช่เป็นรูของกระสุนปืนที่คนร้ายใช้ยิงช้างหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกที่หัวเนี่ยมีเบ้างาอยู่ด้วยแต่ว่าในส่วนของงวงแล้วก็ปลายหางเนี่ยยังอยู่
อืม
ฉะนั้นไม่น่าจะเป็นการฆ่าเพื่อเอาไป เปิดพิสดารหรือว่าเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังเพราะถ้าเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังหรือเอาไปกินแบบแปลกๆนี่นะ ประเภทพวกงวงช้างกับหางช้างจะไม่อยู่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆ่าเอางาตามใบสั่งนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ ช้างเนี่ยตายมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบวันอายุของช้างอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะฮะดูจากน้ำหนักส่วนสูงไม่น้อยกว่าสองเมตรสี่สิบเซนนะฮะดูได้จากขนาดของฝ่าเท้าช้าง นี่นะฮะบริเวณนี้เนี่ยมีช้างป่าอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวนะฮะแล้วช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยช้างเขาก็จะเดินลงมามากินน้ำในอ่างเก็บน้ำคาดว่าคนที่มายิงเนี่ยน่าจะมาดักรอช้างอยู่ตรงนี้
ครับ
อืม
แล้วพอเจอช้างที่มีงาตามใบสั่งก็เลยฆ่าช้างเลยโอ้
จัดการเลย
อืม
โหเห็นไหมฮะ ห่างจากเมื่อเดือนที่แล้วเราเจอซากช้างป่าตัวหนึ่งเนี่ยนะนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันห่างกันประมาณสักไม่น่าจะเกินสามกิโล
ครับ
อืม
อืม
แล้วจะจับได้ไหม
ดูฮะ เออ น่าเวทนามากนะ
โอ้
ครับ
ครับ
ฆ่าช้างทั้งตัว
อืม